ผมจะมาแนะนำการอ่านค่า R นะครับหรือว่าตัวต้านทานนะครับ ก็สำหรับเด็กปวช 1นะครับไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างอิเล็กช่างก่อสร้างสถาปัตย์หรือว่าโยธาช่างยนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับอุปกรณ์ ตัวต้านทานนี้เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับสำหรับการเรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับทางด้านช่างนะครับก็วันนี้ก็จะมี วิธีการอ่านเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเอาไว้ให้ลูกให้หลานของ ท่านๆหรือว่าลูกหลานคนไหนนะครับถ้าเข้ามาชมนะครับก็กดคอมเมนต์ได้ครับกดถูกใจได้นะครับผมโอเคก็มาเริ่มที่สีนะครับสีก็เริ่มตั้งแต่ดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวทองเงินและก็ไม่มีสีนะครับโอเค แต่ละสีก็ มีจำนวนมีค่าของตัวเองนะครับก็คือดำเท่ากับ0น้ำตาลเท่ากับ1แดงเท่ากับ2ส้ม3เหลือง4เขียว5น้ำเงิน6ม่วง7เทา8ขาว9ทองและเงินไม่มีสีไม่มีค่านะครับตัวนี้จะทองเงินกับไม่มีสีตัวนี้จะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดบวกลบนะครับ ตัวสีทองนี่ก็จะเป็นบวกลบ 5% ตัวเงินก็จะเป็นบวกลบ 10% นะครับก็แล้วแต่การใช้งานและก็แล้วแต่ คุณลักษณะของ R แต่ละตัวนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเขียน นะครับว่า R ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ ลักษณะ ของ R ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้ ก็จะเป็นสีนะครับถ้าเปิดวงจรทีวีหรือว่าวงจรวิทยุนะครับเราก็จะเห็นว่าอุปกรณ์แบบนี้คืออะไรนะครับนี่เราจะบอกว่ามันคือตัวต้านทานนั่นเองครับ ผมจะ เอาสอนแบบ4แถบสีก่อนนะครับแถบสีที่1นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ เป็นตัวเลขนั่นแหละครับแถบสีที่2บอกถึง ตัวเลขเช่นกันครับผมแถบสีที่3นะครับบอกถึงตัว จำนวนคูณนะครับตัวคูณหรือว่า จำนวนศูนย์นั่นเองนะครับว่า ต้องใช้ศูนย์กี่ตัวนะครับโอเคตัวนี้ ส่วนตัวที่4นะครับเป็นค่าความผิดพลาดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นช่องนี้ช่องนี้จะเป็นไม่ทองก็เงินนะครับผมช่องนี้ก็จะมีความผิดพลาด ตามเกณฑ์เลยนะครับทองก็บวกลบ 5% นะครับ ส่วนเงินก็จะบวกลบ 10% นะครับผม ตามนั้น เรามาเริ่มกันง่ายๆเลยนะครับผม ถ้า นะครับ ถ้ารูปแบบออกมาแบบนี้นะครับ แถบที่1แถบที่2แถบที่3แถบที่4นะครับแถบที่1แถบที่1เป็นสีน้ำตาลนะครับถ้า ถ้ารูปเป็นสีน้ำตาล แถบที่2เป็นสีแดงนะครับ แถบที่3เป็นสีน้ำตาล แถบนี้เป็นสีทองนะครับ <coughs> อันนี้คือสมมุตินะครับสมมุติ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แถบที่1สีน้ำตาลดูครับน้ำตาลเท่าไหร่ น้ำตาลคือ1ใช่ไหมครับ1ใส่1ครับ ต่อไปแถบที่2สีแดงสีแดงคืออะไรครับสีแดงคือ2นะครับ1กับแถบ1กับแถบ2ใส่ตัวเลขได้เลยครับ แถบที่3แถบที่3เป็นตัวคูณนะครับตัวคูณเอาอะไรไปคูณครับเอาน้ำตาลไปคูณ ก็ เท่ากับอันนี้คือจำนวนเลข0นะครับตัวที่3เนี่ย ก็คือคูณใส่0ไป1ตัวนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นทองใช่ไหมครับทองก็บวกลบ 5% นะครับผม คำตอบก็ออกมาแล้วนะครับก็คือ120 120 โอห์มนั่นเองครับผม ข้อนี้ แถบสี น้ำตาลแดงน้ำตาลนะครับคือ120โอห์มครับ โอเคครับเดี๋ยวจะต่อให้ อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ลบไปก่อน รูปแบบเหมือนเดิมครับ ตัวเลขตัวเลขตัวคูณและก็เปอร์เซ็นต์ผิดพลาดนะครับ ปึ๊บ อีกตัวหนึ่งนะครับ แถบสี1แถบสีที่2แถบสีที่3แถบสีที่4จะสังเกตเห็นนะครับว่าแถบสีที่4แถบผิดพลาดความผิดพลาดเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดเนี่ยมันจะอยู่ห่างกับ3สีนี้นะครับ โอเค แถบสีที่1ผมจะให้เป็น สีส้มนะครับสีส้ม ส้มนะฮะ แถบสีที่2ผมจะให้เป็น สีเหลืองนะครับ เหลืองแถบสีที่3ผมจะให้เป็นสีแดงนะครับผม นะ ส้มเหลืองแดงอันนี้ทองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าแถบสี R เนี่ยถ้ามี4แถบสีนะครับก็ ข้างหลังจะเป็นสีทองเสมอนะครับจะไม่ค่อยเจอสีเงิน ถ้าสีเงินเนี่ยเราจะไปเจอกับพวก ตัวต้านทานที่มี5แถบสีนะครับเดี๋ยวจะสอนกันอีก คลิปหนึ่งนะครับผมโอเคมาต่อไปนะครับ ส้มนะครับส้มจากแมนนวลนะครับ ได้3นะครับเริ่มต้นที่3เลย ต่อไปสีเหลืองนะครับเหลืองคือ4ครับผม ต่อไปสีแดงสีแดงอันนี้แถบที่3คือตัวคูณนะครับแดง คืออะไร แดงก็คือ0 2ตัวนั่นเองครับก็คือตัวนี้คือจำนวน0ที่ต้องใส่นะครับแถบที่3คือจำนวน0ที่ต้องใส่ไป โอเคคำตอบตรงนี้ก็คือ
ขายพวก
3400 โอห์มนะครับมีหน่วยเป็นโอห์มและก็ความผิดพลาด 5% แต่ 3,400 โอห์มเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมใช้กันคราวนี้เราก็ต้องทำให้มันอ่านค่าง่ายขึ้นนะครับ โดยจะต้องทำให้มันเป็นหน่วยเป็น K นะครับ ก็หน่วยเป็น K ก็ หาร
ใช่ตอนแรกกำลังแต่งอยู่แล้วแหละ
พั
กดไปเมื่อกี้มันก็ขึ้นอยู่ว่า
นครับผม ก็1 2 3นะก็เป็น คำตอบก็คือ 3.4 K โอห์มครับผม
มันมากหรอ
ความผิดพลาด 5% เรียบร้อย R 4แถบสีที่มีสีส้มสีเหลืองสีแดง นะครับเอาหลักๆแค่3สีนะครับ เราก็จะคำนวณได้เลยตัวนี้ไม่ต้องไปคำนวณก็ได้เพราะว่ารู้อยู่แล้ว บวกลบ 5% ส้ม3เหลือง4แดงคือ0
ติดฉากให้แบบสวย
2ตัวนะครับก็คือ 3.4 K โอห์มครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการอ่านค่า R เพียงเท่านี้นะครับเป็นวิชา เบื้องต้นพื้นฐานของช่างทุกๆช่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ